ค่ะสวัสดีค่ะพบกับช่องพังบ่อเงิน
ท่านใดจะ
Family นะคะกับบรรยากาศ
เพิ่มเติมไหมคะเพิ่มเติมไหมเอ่ย
อ่า
หรือว่าหยุดที่พี่เจนทิพย์คะหรือว่าอย่างไร
ค่ำๆเนาะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันที่ร้าน
บอกได้เลยนะคะ
ที่บ้านของน้องบ่อพลอยนะคะ
นะคะหรือว่าอย่างไรบอกคุณแม่ได้เลยนะคะ
อ่าเป็นช้างตกงานนะคะ เป็นของคุณแม่น้องบ่อพลอยนะคะ
คุณแม่อยากส่งน้องกลับบ้านเนาะรอบหน้าก็เปลี่ยน
ช่วยอ่าขายกล้วยออนไลน์เนาะช่วยช้างตกงานนะคะนี่นี่เป็นบรรดาพี่ๆช้างๆตกงานทั้งหมดเลยนะคะ
ฟ้าใสให้น้องไป
อ่าตระกูลโบเราก็มานะคะค่ะแต่คุณยายนะคะที่ไม่ได้มาร่วมแจมเพราะว่าควาน ไม่มีเนาะเราดูแลเองสามเชือก
ข้างหลังดีกว่านะคะโซนเนาะอ่านออกเป็นโซนนะคะต้องขออภัยด้วย
ก็เลยไม่มีควานพาคุณยายมาด้วย
อ่าเดี๋ยวให้คุณย่าให้เด็กๆเลยค่ะคุณย่าให้เด็กๆเลยนะคะ เก้าพัน เชือกเลยค่ะ
พี่บัวนะคะคลอคลีอยู่กับคุณแม่คุณแม่บอกเงินนะคะพี่บัว
ท่านใดอยากส่งน้องกลับบ้านนะคะส่งน้องๆได้เลยนะคะ
นี่ก็พี่บ่อทองนะคะ พี่บ่อทองแล้วก็ ตัวเล็ก เด็กอ้วนอยู่ฝั่งนี้นะ อาจ้าเอ๋มาแอบกินตรงนี้เองนะคะ น้องบ่อพลอยขี้ดื้อของเรานะคะอยู่กับพี่บ่อทองนะคะ อ่าได้กินกันอิ่มหนำสำราญนะคะวันนี้ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะที่ช่วยอ่าซื้อกล้วยให้บรรดาช้างตกเชือกวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
มาได้เลย
ขอบุญกุศลในครั้งนี้ขอให้ท่าน ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กลับบ้านแล้ว ท่านใดจะเหมานี้นะคะเหมามาได้เลยนะคะ
แล้วอีกอย่างนะคะวันนี้เป็นวันเกิดของน้องฟ้าใสของเรานะคะอ้วนตุ๊เลยนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวานะคะน้องฟ้าใสคนสวยของเรานะคะ วันเกิดของน้องครบรอบสามปีวันนี้นะคะอ่าอยู่ทีมงานเดียวกันนะคะอ่าเรารอรับแขกอยู่ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ
มีนักหนา
นะคะน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสคนสวยนะคะครบรอบสามปีวันนี้นะคะ เอจะกินอะไรคะคนสวย ยังไม่อิ่มใช่ไหมคะอุ๊ยอุ๊ยดูนะคะดูนะคะน้องหิวอ่าจัดกล้วยให้ <laughs> พี่ลีซอก็มานะคะ
นะคะเป็นลาบ
มีพี่ลีซอแล้วก็น้องฟ้าใสนะคะไอไปจางแก้ว แล้วก็เนี่ย น้องอ้ายใช่ไหมน้องอ้ายนะคะแล้วก็แม่ทองกวาวช้างหันษานะคะแล้วก็แม่ทองใบนะคะ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนในการซื้อกล้วยออนไลน์ในวันนี้นะคะนี่ก็น้องฟ้าใสนะคะ
เหมามาได้เลยนะคะส่งน้องๆกลับบ้านด้วยแล้วนะคะ
อันนี้ก็ อันนี้น้องน้ำ
ไปด้วย
น้ำเพชรนะคะอ่าแต่ว่าอ่าน้องอ้อมไม่ได้มาด้วยนะคะเพราะว่าคุณพ่อควานอ่ะยังไปตัดหญ้าอยู่นะคะก็เลยไม่มีควานพาน้องอ้อมมาด้วยเนาะ เนาะ
ฟ้าใสนะคะ
เนาะ อ่าเดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ เพราะในชิมือมอยังไง นี่
คุณกระแต
อันนี้คุณยายกระแตนะคะแล้วก็
อันนี้ไพลิน
น้องไพลินแล้วก็พี่ออมสินนะคะพี่ออมสินของเรา ครับขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะคะอ่าพี่ออมสินว้าวสวยงามมากเลยน้องเก่ง ทางนี้ก็เป็นน้องแอนนะคะ น้องแอนคนสวยของเราก็มานะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะพ่อควานก็มานะคะ แต่ว่าน้องอ้อมไม่ได้มาด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อควานยังไปเกี่ยวหญ้าให้น้องและไม่มีควานพาน้องมานะคะ อ่า วันนี้ก็มากันหลายเชือกนะคะ น้องน้ำเพชรนะคะ อยากกลับบ้านแล้วมั้ง อยากกลับบ้านแล้วนะ น้องน้ำเพชร อยากกลับบ้านแล้วเนาะ <laughs> คุณ คุณพ่อควานบอกว่าอยากกลับบ้านแล้วค่ำแล้ว <laughs> น้องแอนของเราก็มานะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ช่วยสนับสนุน อ่า ซื้อผลไม้อร่อยๆหวานๆให้ อ่า บรรดาชาวช้างตกงานได้กินในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า คุณแม่บอกเงินนะคะ อ่า ก็ได้ก็มานะคะ พี่บ่อทองก็มานะคะ อ่า ไม่มีอะไรไปทางนี้ค่ะ ไปทางนี้ค่ะ พี่บ่อทองมาทางนี้นะคะ เมาชิมแล้วบ่เนี่ย เมาชิมแล้วอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ พี่บ่อทองทางนี้ค่ะ
ค่ะกินกินกันอร่อยอร่อยทุกเชือกเลยนะคะ
อ่ะ อ่ะ อ่า นี่นะคะ อ่า ขอบคุณนะคะ ผลไม้อร่อยๆให้น้องๆช้างนะคะ
อ่ะยังเหลือกล้วยอยู่เครือหนึ่งนะคะกล้วยเหลืออยู่เครือหนึ่ง คุณพ่อคะยังมีกล้วยอยู่เครือหนึ่งเอามาให้หน่อยค่ะ
อ่ะนี่นะคะ
ยังเหลือกล้วยอยู่เครือหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วอ่ะเดี๋ยวจะฝากกล้วยเครือหนึ่งนี้ไปให้
อ่ะ
น้องฟ้าใสนะคะ ใครจะช่วยกล้วยหนึ่งเครือของน้องฟ้าใสนะคะ
เดี๋ยวเอาไปให้พี่บัวของเราด้วยเนาะ ไม่ได้ตกงานแต่เราก็ให้กินเพราะเป็นถิ่นของเขาเนาะ อ่า
โอ้ย
อ่า พี่บัวคนสุขคนหล่อครับ
ระยะทางก็ไกลอยู่นะคะอ่ะ
อ่ะ สวัสดีครับก่อนเร็ว
กล้วยกล้วยหนึ่งเครือนะคะให้น้องไว้กลับบ้านเนาะ
สวัสดีครับสวยๆเนาะ สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับครับก่อนเร็ว ไม่ให้กินนะครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว
ขอบคุณค่ะน้องๆอิ่มท้องกันทุก
ครับก่อนครับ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 โอเค
เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนกลับให้น้องๆขอบคุณพี่พีเอฟ ซี ก่อนค่ะ อ่าหันมาขอบคุณค่ะ
อ่า ตอนนี้บรรดาชาวช้างก็ขอบคุณอ่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่อ่าช่วยสนับสนุนเป็น
กำลังใจนะคะ
อ่าข้าวกล้วย
ช้างของเรานะคะ
ออนไลน์ให้กับเราชาวช้างทุกเชือกได้กินกันอิ่มหนำสำราญนะคะ
ค่ะพี่พี่อย่าตกใจนะจ๊ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จะเสียงดังๆหน่อยนะคะ
ว้าว
วันเกิดฟ้าใสจัดให้ฟ้าใสหนักๆหน่อยนะคะ
ว้าวว้าวว้าว
อ่ะคุณพ่อมาเลยค่ะ กล้วยหนึ่งเครือนี้นะคะท่านใดอยากเดี๋ยวอย่าเพิ่งค่ะคุณพ่อจะให้น้องฟ้าใสไปกินกลับบ้านเดี๋ยวน้องจะหิว
อ่า สำหรับน้องฟ้าใสนะคะเจ้าของวันเกิด <laughs>
ใจเย็นๆเดี๋ยวให้คุณพ่อไปเอามาอีก หมดแล้วน้องหมดแล้วอ่ะเหลือเครือนี้นะคะท่านใดอยากช่วยเครือนี้นะคะ เอาไปที่หนึ่งร้อยคะแนนพอหนึ่งร้อยคะแนนให้น้องกลับบ้านนะคะ
ส่งส่งน้องกลับบ้านนะ
ค่าน้ำให้น้องกลับบ้านนะคะน้องฟ้าใสกลับบ้านนะคะท่านใดอยากร่วมประมูลเครือนี้นะคะให้น้องฟ้าใสกลับบ้ ดูค่ะหิวอีกแล้ว กินอยู่ในป่ายังหิวอีกนะฟ้าใสเด็กดื้อ
ฝากช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวช้างตกงานด้วยนะคะ ตอนนี้อ่าพี่ๆช้างช้างก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ มืดแล้วนะจะมืดแล้วเนี่ยค่ะ ตะวันตกดินแล้ว อ่าพี่ออมสินก็ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะบรรดาพี่ช้างนะคะ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังบ่อเงิน Family ด้วยนะคะ อ่าไปแล้วนะคะพากันเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ เหลืออยู่พี่ บัวขาวกับน้องบัวพลอยนะคะ เจ้าถิ่นเนาะ
น้องฟ้าใสนะคะ ท่านใดที่เข้ามานะก็แจ้งคุณแม่ได้เลยนะคะ เป็นวันเกิดของน้องนะคะ มีผลไม้อะไรเหลือมาให้น้องฟ้าใสอีกไหมคะ ไม่ไร คุณย่าคะมีผลไม้อะไรมาให้น้องฟ้าใสอีกไหมคะ
ชิมแล้ว ชิมแล้วแตงโมเหลือสิ อ่ะนี่นะคะ วันนี้เราลาไปกันกับภาพของน้องอ้วนนะคะอ่าน้องบัวพลอยขี้ดื้อของเรานะคะ พี่ๆก็ไปหมดแล้วนะเราอยู่กับพี่บัวนะคะ อ่า พี่บัวสุดหล่อนะคะ อ่า เด็กดื้อว่าไงลูก อ้าวหันตูดให้ซะงั้นจะโชว์บั้นท้ายเหรอคะรู้แล้วค่ะบั้นท้ายใหญ่มาก <laughs> อู้อ้าวโอ้ เด็กดื้อของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ให้กับชาวช้างตกงานในวันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ